สวัสดีครับทุกคน เพราะว่าผมช่อง toychw ครับ แล้วตอนนี้ครับผมอยู่หน้า เอฟ เอ Thailand นะทุกคน คือตรงนี้นะ ผมได้ที่จอดพอดีในลานจอดนี้นะครับ ก็ตอนแรกขับรถมา ไม่รู้จะไปจอดไหน ก็ขับมาอยู่แถวๆนี้ก่อนล่วงหน้าประมาณ สี่ ชั่วโมงครึ่งนะครับ เห็นรถออกมาจากลานจอดเมื่อกี้พอดีนะครับ ก็เลยแวะเข้าไปนะครับ ก็ได้ที่จอดพอดีดีเลย เพราะว่าเวลาหลังเกมก็เดินมาง่าย ๆเลยนะครับ วันนี้บอกเลยว่าฝนไม่น่าตกแน่นอนนะครับ และทุกที่ทุกคนเห็นผมใส่เสื้ออินเตอร์ไมอามี่นะครับ เพราะว่าเออผมสั่งเสื้อทีมชาติไทยไปแล้ว ผ่านทางแอปส้มนะครับ แต่ว่า ไม่ได้ทุกคน ใส่ไม่ได้ เพราะว่าผมสั่งไซส์ M ไปแล้วได้มานี่คือมันเล็กมากนะครับ ใครเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วก็เจอกันหน้าสนามไป นี่ครับทุกคนก็คือสนามราชมังคลานะครับ ก็คืออันนี้น่าจะเป็นด้านหลังนะทุกคนแล้วก็ เอฟ เอ Thailand นะครับ แต่เหมือนประตูนี้จะไม่เปิดให้เข้านะทุกคนนะ ผมต้องไปเดินเข้าข้างหน้านะครับ โอ้ยร้อนมาก ร้อนแบบร้อนมาก รอบๆสนามนะทุกคนก็มีขายแบบว่าอาหารแล้วก็มีขายของที่ระลึกนะครับ ไก่ปิ้งนะ โอ้โห เห็นไก่แดงแบบนี้นะครับ สิ่งแรกที่ผมคิดถึงคือเขาชนไก่ทุกคน ภารกิจวันนี้นะครับ คือหาตั๋วก่อนอย่างแรกเลย เพราะว่าผมมาแบบไม่มีตั๋วนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าผมมีตั๋วนะครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะมีน้องคนไทยนะครับเขามาบอกในแฟนเพจนะครับ ว่าเอาตั๋วไหมผมมาไม่ได้แต่ว่าจริงๆอ่ะผมไม่อยากรบกวน เลย เพราะว่าผมเข้าใจว่าตั๋วมันขายต่อกันได้นะ แล้วก็ราคาเขาสามารถไปทำกำไรได้นะ ผมนั้นก็มารอดูว่าหน้าสนามจะมีขายไหมนะครับ ทำไมมีแต่บัตรเหลือรับซื้อแต่ไม่มีแบบว่าบัตรขายต่อ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะมาพาไปดูว่าการหาบัตรหน้าสนามนั้นจะยากขนาดไหนนะครับ ถ้าเราไม่ได้จองมาล่วงหน้า เพราะว่านัดนี้ผมไม่ได้ซื้อหรือว่าจองก่อนล่วงหน้าเลยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมารอดูว่าจะได้หรือเปล่านะทุกคนนะนี่ครับ อันนี้คือ สี่ ชั่วโมงก่อนเตะนะครับ ก็คือมีอาหารมาขายกันเยอะแยะนะครับ แล้วคนก็เริ่มมากันแล้วนะทุกคนถึงแม้เป็นวันธรรมดานะครับ ไม่มีที่ประเทศไหนแน่นอนที่มีของกินเยอะตลอดแนวทางเดินเนี่ยนะครับ ทางเดินนี่คือมีของกินมีน้ำมีอะไรขายกันแบบ โอ้โห ให้เลือกได้เยอะมากทุกคน แล้วคือไม้ละสิบบาทเท่านั้นนะครับ โอ้โห เอาจริงๆ ถ้าวันนี้ถ้าสมมติเป็นแฟนบอลนะครับเขามาเสนอขายในราคาไม่แพงนะ ผมก็จะรับซื้อไว้แล้วผมว่ามีของที่ระลึกจากประเทศอังกฤษนะครับ มาให้เป็นสิ่งตอบแทนนะ เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีที่เอ่อเอาตั๋วมาให้ผมนะครับ ก็เดี๋ยวไปรอดูกันทุกคน นี่ครับ เจอน้องๆคนไทยครับ มามาดูฟุตบอลไทยใช่ไหม อันนี้นี่คือมีตั๋วกันหมดแล้ว
มีต่อแล้ว
มีตั๋วเหลือไหมครับ
ไม่เหลือพอดีเป๊ะเลยพี่
ร้อนมากทุกคน ตอนนี้นะครับผมอยู่หน้าสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ อยู่ตรง main entrance สองนะทุกคน เรียกว่ามีคนมานั่งรอเพื่อที่จะเข้าสนามเรียบร้อยแล้วนะครับ เออเมื่อกี้ถามเห็นบอกว่าเปิด สอง ชั่วโมงก่อนเตะนะครับ แต่จริงๆผม เห็นมาดามแป้งบอกเขาจะเปิด สาม ชั่วโมงก่อนเตะนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ยิ่งเปิดเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าตั๋วที่ขายตั๋วผีที่ขายหน้าสนาม ถ้าเขาขายไม่ออกเขาก็จะลดราคาลงมาเรื่อยๆ จนถึงเวลาเตะนะครับ ก็อันนี้คือจากประสบการณ์ที่ประเทศอังกฤษนะ คือถ้าตั๋วมันขายไม่ออกยังไงเดี๋ยวสุดท้ายแล้วตั๋วมันเหลือมันก็จะถูกมากๆนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วว่าวันนี้จะได้เข้าไปดูหรือไม่ได้ดูนะครับ เพียงแค่จะมาเอ่อเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูนะครับสำหรับประสบการณ์ที่ผมได้มาในวันนี้นะครับ ที่ราชมังคลานะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะหาตั๋วได้สักใบหรือเปล่านะครับ นี่ครับโอ้โหคนมานั่งรอในเต็นท์เพื่อที่จะแบบว่าเปิดสนามเปิดปุ๊บเข้าสนามปั๊บนะทุกคนไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะแต่ว่ามารอกันอย่างนี้เลย ไม่เจอแดดแบบนี้แบบนานมากทุกคนแบบร้อนแบบโอ้โห ร้อนร้อนแบบอือหือ จริงๆสนามราชมังคลานี่คือเป็นอีกหนึ่งสนามนะครับที่ว่าสวยมากๆนะทุกคนเพราะว่าถ้าสมมติด้านในเข้าไปอะ stadium คือมันจะใหญ่มากนะทุกคนการออกแบบอะมันทำให้ดูแบบว่าใหญ่อลังการมากเลยนะครับ นี่ครับอันนี้คือหน้าสนามเลยป้ายราชมังคลากีฬาสถาน โอ้ National Stadium นะครับสนามกีฬาแห่งชาตินะทุกคนนะ เดี๋ยวตอนนี้นะครับกำลังจะพาไปดูตรง fan zone นะครับหรือว่าเป็น พื้นที่ที่เขามีจัดอีเวนต์ต่างๆ ทั้งสปอนเซอร์หลักนะครับความหวังสุดท้ายของผมของการเข้าไปดูในวันนี้นะครับคือด้านหลังนี้นะครับว่าจะมีคนขายตั๋วหรือเปล่า หรือว่ามีแฟนๆบอลคนไหนที่มีตั๋วเหลือหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราตามหาเราตามหาตั๋วหนึ่งใบนะทุกคน หวังว่าจะได้ ทันเวลา ผู้สนับสนุนหลักก็มีช้างนะครับ มาขายน้ำขายเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็มี B-Quik เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Warrix นะครับ เยอะแยะไปหมดนะทุกคนไม่รู้ว่ามีบูธไหนเขาแบบมีสปอนเซอร์ ให้ตั๋วฟรีสักใบไหมเล่นกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นบูธ Warrix นะครับที่ขายเสื้ออีกนะทุกคนก็คือเอามาขายทุกรูปแบบเลยครับ หน้าสนามคือซื้อกันได้นะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อตั้นครับ
ครับ เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลเหมือนกันเหรอครับ
ใช่ลิเวอร์พูลเหมือนกันครับ
นี่เชียร์ลิเวอร์พูลเหมือนกัน วันนี้เชียร์ทีมชาติไทย
ใช่ครับ
คิดว่าชนะเท่าไหร่ครับ
น่าจะซ้ำรอย น่าจะสองหนึ่งครับไทยชนะสองหนึ่งใช่ครับ
สองหนึ่งเลยครับโอ้โห สู้ไหมครับวันนี้
สู้อยู่แล้วสู้เต็มที่ครับ
ขอบคุณครับ ก็นั่นแหละทุกคนก็เจอแฟนๆตัวจิ๋วนะครับ ที่เอ่อติดตามเรานะ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาทักทายนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ผมยังหาตั๋วไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว อ๋อได้ครับได้ครับ
เด็กลิเวอร์เหมือนกัน
มีมีตั๋วเหลือไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีอะ สวัสดีครับ มีบัตรไหมครับคำถามแรก ไม่มี ไม่มีบัตรทุกคนเราต้องหาต่อนะครับน้องๆเขาบอกว่าตรงนั้นอะปั่นราคามาก ราคาเท่าไหร่ สองพันกว่าครับผม
สามพันยังมีเลย
สามพันยังมี
โอ้โหโคตรแพง
นี่ครับ จุดแลกบัตรผู้สนับสนุน sponsor ticket ซึ่งคลิปนี้นะครับ เราไม่มีสปอนเซอร์นะทุกคน เพราะฉะนั้นจะไม่มีบัตรเลย แต่ว่าเดี๋ยวจะลองเข้าไปถามดูว่ามีบัตรเหลือให้เราสักใบหรือเปล่านะครับ Sale ticket only away team Korea เจ็ดร้อยสามสิบ หรือว่าเราแอบไปซื้อดีโคนิจิวะ เฮ้ยโคนิจิวะมันญี่ปุ่น น่าจะต้องเป็นอันยองฮาเซโยนะทุกคนทำเป็นแบบว่าเดินเข้าไปแบบอันยองฮาเซโย <laughs> แต่ถ้าจะหาตั๋วบัตรเหลือนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาแน่นอน เพราะว่าสปอนเซอร์เขายังไม่รู้ว่าจะเหลือไม่เหลือนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เข้าไปดูพาไปดู Football Fest นะครับ หรือว่าเป็นที่ขายอาหารนะทุกคนนะ ขอมาหลบแดดก่อนที่ Football Fest นะ by LINE MAN ตัวจริงทุกเรื่องกิน คือแบบร้อนมาก ร้อนแบบร้อนมาก ดูอากาศประเทศไทย สามสิบห้า องศา มีบัตรขายไหมครับ
พันห้าครับ
เออนั่งโซนไหนครับ
โซน N ครับ
N คือหลังโก
ใช่ มากี่คนคนเดียวเหรอ
คนเดียวครับ
คนเดียวเอา ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ไปเลยไหม
ดับเบิลยู หนึ่ง เอช คือนั่ง
นั่งฝั่งนักกีฬาเลย แทบจะตรงกลางเลยติดกับ วี ไอ พี เลย ที่มีอยู่ใบเดียว
อันนั้นใบใบเท่าไหร่ครับ
สามพันมีอยู่ใบเดียว
เมื่อกี้ได้ยินไหมทุกคน สามพัน ต่อใบนะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมเอาเงิน สามพัน อ่ะ ดูจอยักษ์หน้าสนามดีกว่า ก็น่าจะไม่ต่างกันมากนะครับบรรยากาศ ทุกคนครับ เมื่อกี้มีข่าวจาก Facebook เขาบอกว่าถ้าซื้อเสื้อที่ Warwick ครบ สามพันห้าร้อย บาทได้ตั๋วฟรีหนึ่งใบ เดี๋ยวเราไปรอดูกันดีกว่าทุกคน นี่ครับเจอใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักเลย มีตั๋วเหลือไหมครับ
น่าเกลียดมากใช้คำว่าไม่รู้จักเลย
มีมีตั๋วเหลือไหมครับคำคำถาม
กูยังไม่มีตั๋วจะเข้าสนามเลยครับ
เวอร์เนี่ยคนเนี่ยเนี่ย
คุณมีคุณมีกัน ไม่มีเลย
ไลน์มาบอกผมนะเนี่ย
ได้แล้วมึงแล้วมึงแล้วมึงเข้าไปเข้า
ไม่มีตั๋วดิ
หา เดี๋ยวหาเอา
นี่ไงสองพันห้าเนี่ยหน้าสนามอะ
จริงไหมเนี่ย
จริง
แพงชิบหาย
นี่ครับทุกคน คือซื้อครบ สามพันห้าร้อย ได้ตั๋วฟรีคือเขากากบาททิ้งแล้วแสดงว่าไม่มีแล้วนะครับ เท่าที่ดูนะครับทุกคนตรงนี้จะไม่ค่อยมีบัตรขาย ตรงนี้มีบ้าง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมารอดูว่าตรงนี้จะมีบัตรขายหรือเปล่านะครับ แต่คาดว่ายากทุกคนยากมากตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้ตอนนี้ประมาณประมาณสี่โมงครับสี่โมงก็ อีกประมาณสามชั่วโมงครึ่งอ่ะฟุตบอลเตะแล้ว เดี๋ยวไปดูกันทุกคนว่าเขาขายเท่าไหร่นะหน้าสนาม มีบัตรโซนไหนเหลือมั้งครับ
มี E หนึ่ง
อีหนึ่งคือหลังโกหรือว่า
ใช่อัศจรรย์เลยนี่เลย นั่นเลยนั่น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 
อ๋อ เท่าไหร่อ่ะ
สามพันห้า
No! God, please, no! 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 ครับขอบคุณครับ ทุกคน โซน E สามพันห้าร้อย ไม่ fix ที่นั่งด้วย ผมรู้แล้วทำไมเขาถึงไปต่อคิวกันหน้าสนามนะครับ ว่าเออแบบว่าเป็นนั่งรอ เพราะว่าที่ประเทศไทยมันไม่ได้ fix ที่นั่ง คนเข้าก่อนก็เลยจะได้เลือกที่นั่งก่อนนะสำหรับโซนที่ไม่ใช่ W ด้านล่างนะครับเขาก็เลยต้องไปต่อคิวเพื่อให้ได้เข้าไปจับจองที่นั่งกันก่อน ก็ตอนเนี้ย ราคามันคือ สามพัน up หมดเลยเท่าที่ผมถามนะ ไม่มี สองพัน แล้วด้วย คนเกาหลีคือเขาก็มาขายผมเหมือนกันนะครับสำหรับเอ่อตั๋วนะ แล้วก็ไม่บอกราคาด้วยถามว่าอยากซื้อเท่าไหร่นะครับ เป็นคนเกาหลีแต่ว่าจะมาขายคนไทยให้ไปนั่งในโซนเกาหลี ซึ่ง นี่ครับเจอน้องๆคนไทยนะครับ เออเซ็งตรงตรงตรงที่ว่าเขาเพิ่งขายตั๋วไปทุกคน
ไม่ทันน่ะ
เออผมว่ามีของพวกของที่ระลึกทุกทีมาเอาผลมาเพื่อที่จะเอามาแลกกับตั๋วเนี่ยแหละ แบบว่าอดเลย เปลี่ยนแผนทุกคนถ้าหาตั๋วไม่ได้ก็คือจะมีจอยักษ์หน้าสนามนะครับ เราก็จะดูหน้าสนามแทนนะทุกคน แล้วก็เมื่อกี้ตรงแถวเนี้ยที่เขาขายของนะครับ เออผมอะไปนั่งหน้าร้านเขาใช่ไหมเขาก็เลยบอกว่า อย่ามานั่งหน้าร้านลูกป้าเสียค่าที่มาแพง ผมก็เลยถามว่าค่าที่นี้ต้องเสียด้วยเหรอครับ เอาของมาขายเขาบอกต้องเสียเสียเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยในการที่จะตั้งบูธขายของนะครับ ก็เรียกว่าทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองหมดก็ นั่นแหละทุกคนเข้าใจ คนซื้อคนขายเนาะเพราะว่าเขาจ่ายค่าที่มาแพงก็เราอย่าไปนั่งขวางหน้าร้านเขา <laughs> ถึงไปหาที่หลบแดดอื่นแล้วตอนนี้ผมอะไม่ไหวแล้วร้อนแบบร้อนมาก นี่ครับอยู่กับ เสี่ยเอสนะครับ อันนี้คือตั๋วฟุตบอลไทยนะครับ อันนี้คือตั๋วสปอนเซอร์หรือว่าเป็นตั๋วแบบไม่ใช่
สปอนเซอร์ อัน
อ๋อตั๋ว
อันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์ อันนี้คือ อันนี้คือตั๋วรับซื้อ ตั๋วซื้อ
อันนี้คือตั๋วซื้อนะครับ วิ่งวิ่งวิ่งกูวิ่ง อันนี้เอาไปขายต่อได้เท่าไหร่อ่ะโซนอะไรอ่ะโซน ดับเบิลยู สอง สองร้อยครับสองร้อยสองร้อยใครซื้อไหมครับสองร้อย แต่แบบนั่นแหละ
ตัวเพื่อนหมดเลย
ดูดิตั๋วเพื่อนหมดเลยอ่ะแล้วแล้วเราไม่ใช่เพื่อนอ่ะทุกคนดูดิเอสมันพูดอย่างงี้ฮะมันก็พาผมเดินมามันพามามาส่งที่จอทุกคนมันให้ผมดูจอแทนนะสำหรับวันนี้ทุกคนซึ่งผมก็ไม่ได้อะไรนะผมก็ดูได้ทุกคน
ผมไลน์ไปถามมาแล้วครับว่า
เตะตัด
ผมไลน์ไปถามมาแล้วครับว่า มีตั๋วไหม มีตั๋วเอาไหม มันบอกไม่เอาอยากนั่งหาหน้าสนามเองครับ
นี่แหละทุกคนเอสมันก็เลยเอาไปให้คนอื่นอ่ะคือเราเราก็คิดว่ามันหาง่ายครับเนี่ย ไม่น่าเลยไม่น่าลำบากเลยนะทุกคนนะครับจอก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ ซื้อน้ำเปล่าใช่ไหม
เขาบอกราคาว่า ขวดประมาณเนี้ยครับ ขวดละห้าสิบบาท
แล้วอันนี้เท่าไหร่
อันนี้ยี่สิบครับ
ถ้าเป็นแก้วยี่สิบแต่ถ้าเป็นขวดห้าสิบ
ใช่ครับ
อันนี้ฟรีครับเพิ่งเติมน้ำมันมา ฟรีจากปตทที่มีจิฟฟี่นะครับ อันนี้เท่าไหร่
ยี่สิบห้าบาท
ถูกกว่าน้ำเปล่าขวด
ตัวน้ำเปล่า ใช่ น้ำเปล่าขวดละหนึ่งปอนด์
แต่นี้มันประเทศไทยไงคุณเข้าใจว่าห้าสิบบาทซื้อข้าวได้จานหนึ่งอ่ะ
ใช่
ก็นั่นแหละทุกคนเป็นเป็นเทศกาลเนาะทุกคนเนาะนี่ครับรถนักเตะเพิ่งผ่านหน้าไปนะครับทุกคนรถบัส นักเตะมาถึงสนามแล้วกี่ชั่วโมงก่อนเตะนะ สอง สองชั่วโมงก่อนเตะผมคิดว่าน่าจะเป็นของเกาหลีน่าจะคันหน้าปะ
เออ น่าจะสีทีมสีดำ
เนี่ยเกาหลีนะทุกคนมาถึงแล้ว มีรถแบบว่าติดตามมาด้วยนะ ส่วนผมนะตอนนี้ถอดใจแล้วทุกคนหาตั๋วไม่ได้เพราะว่ามันแพงเกินไปสามพันห้า มีไปถึงห้าพันอ่ะอ่าเท่าที่เห็นอ่ะคือแบบแพงมากก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะดูหน้าสนามแทนแล้วก็ นั่นแหละครับทุกคนอันนี้ก็แฟนๆทีมชาติไทยนะครับมาร้องเพลงหน้าสนามนะก่อนเกมเริ่มเพียงสองชั่วโมงนะครับ การที่เรามาหาตั๋วหน้าสนามนะครับ ความเสี่ยงคือมันมีแน่นอนแต่ว่าความเสี่ยงจะเป็นเรื่องของราคานะครับ ที่เรารับได้หรือไม่นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ผิดนะที่เขาจะขายแพงนะทุกคนเพราะว่าเออมันก็เป็นโอกาสที่จะทำกำไรได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละคนนะครับ ว่าเราจะซื้อหรือไม่ซื้อ ซึ่งวันนี้ผมตัดสินใจว่าเดี๋ยวผมจะดูจอยักษ์หน้าสนามแทนนะครับ ก็เดี๋ยวไปรอดูกันบรรยากาศหน้าสนามคิดว่าก็ไม่ได้ต่างอะไรจากในสนามมากมาย แค่เราจะดูผ่านจอทีวีเท่านั้นนะครับ
Moments later.
ตอนนี้นะครับอยู่กับลูกค้าคนสำคัญของเพจ Ticket Chill นะครับ
เวอร์เวอร์
เป็นลูกค้าคนแรก ๆ เลยทุกคน บอกว่าเป็นลูกค้าคนแรก ๆ ตั้งแต่เปิดเพจนะ หาตั๋วอังกฤษให้แบบเยอะมาก แต่ว่า วี ไอ พี แต่ว่าตั๋วประเทศไทยคือจนปัญญาจริง เพราะว่าถึงตอนเนี้ยคือผมยังไม่มีตั๋วเลยทุกคน ก็นั่นแหละ ถ้าใครสนใจตั๋วฟุตบอลยุโรปนะครับ ไม่ว่าประเทศไหนนะเพจ Ticket Chill นะทุกคน สวัสดีครับพี่แก๊ปเจอกันเจอกัน ตั๋วประเทศไทยนะทุกคนจะเป็นแบบ คิว อาร์ code นะ เป็นแบบ e-ticket นะครับ ซึ่งบอกทางเข้าแล้วก็แบบมี คิว อาร์ code ให้สแกน ซึ่งอย่าให้ใครถ่ายไปเลยเด็ดขาด เพราะว่าถ้าเขาถ่ายไปอ่ะ เนี่ยตอนนี้ผมวิ่งไปก่อน คือแบบผมเข้าไปได้เลยอะทุกคน หน้าสนามนะครับ มีแจกตั๋วแล้วทุกคน แจกตั๋วว่าใครเกิดใกล้วันที่ ยี่สิบหก มากที่สุดนะครับ ได้ตั๋วไปเลยหนึ่งใบที่ Wood Warwick นะทุกคน ซึ่งผมเกิดสิงหาเลยคือผมไม่มีโอกาสนะครับ
By sheer coincidence.
นี่นะครับทุกคน วันนี้มีคลิปเข้าไปในสนาม เพราะว่าคุณปิ๊กเลยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วครับ
ชื่อคุณแพรวนะครับ คุณปิ๊กกับคุณแพรวคือจะไปดูที่ลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์กับเรานะครับ แล้ววันนี้คุณปิ๊กเห็นว่าผมหาตั๋วพอดีในเพจ toychw นะครับ ที่ Facebook ก็เลยติดต่อมา แล้วก็บอกว่าหาตั๋วได้หรือยัง เพราะว่าคุณปิ๊กมีตั๋วเหลืออีกหนึ่งใบนะครับ ผมก็เลยได้โอกาสนี้มาทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับ ต้องขอบคุณคุณปิ๊กอีกรอบเลยครับ
ยินดีครับ
ครับเนี่ยครับทุกคนคือการเข้านะครับก็คือจะตรวจของตรวจอะไรน้ำก็เอาเข้าไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวต้องทิ้งไว้ตรงนี้นะครับเนี่ยครับก็คือจะมาสแกนตั๋วตรงนี้นะครับสี่ใบนะครับ แล้วก็มาตรวจ security ตรงนี้นะครับ ไม่ให้อาวุธเข้าหรือว่าของมีคมนะครับ รวมถึงน้ำแล้วก็ทุกอย่างนะครับ ใครมีกระเป๋าก็คือต้องตรวจนะครับ เข้ามาในสนามนะครับ แล้วก็เราสามารถเดินขึ้นไปได้เลยนะครับสำหรับโซนนี้นะทุกคนนะ แล้วก็ในประเทศไทยนะครับ ก็คือจะมีปั๊มอย่างนี้นะครับ โดยการที่เราสามารถเดินออกเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็เดินเข้าเมื่อไหร่ก็ได้นะครับสำหรับการที่เราปั๊มเข้ามาแล้ว ถือว่านัดนี้นะครับ เราโชคดีมากนะทุกคนที่เราได้เข้ามาในสนามนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าผมต้องไปดูหน้าสนามแล้วทุกคน แต่ว่าขอบคุณคุณปิ๊กอีกรอบนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติเราไม่ได้ตั๋วคุณปิ๊กคือผมดูหน้าสนามจริงๆนะเนี่ยทุกคนเพราะว่าตั๋วมันแพงมากสามพันห้าห้าพันคือแบบ ขอถาม score prediction ได้ไหมครับว่าในวันนี้เกมจบเท่าไหร่
คิดว่าน่าจะสนุกครับ น่าจะจบที่มีสกอร์ทั้งคู่ครับ ไทยอาจจะเบียดสองหนึ่งแล้วกัน
อ๋อ นี่สองหนึ่งเหมือนกันทุกคนเลยนะทุกคนสำหรับวันนี้ที่เราถามสกอร์นะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ก็คือต้องตรวจตั๋วอีกรอบนะครับ เพื่อที่จะเข้าโซนนี้นะครับ เรียกว่าตรวจละเอียดมากนะครับ ก็คือตรวจตั๋วแบบทุกคนจริง ๆ นะครับ ต้องปั๊มอีก ต้องปั๊มอีกรอบ นี่ อันนี้คือปั๊มสองรอบนะครับ Security ครั้งนี้หนาแน่นกว่านัดที่เรามาดู Tottenham Hotspur นะครับ ก็คือวิววันนี้ถือว่าดีเลย ถือว่าเป็น long sight นะครับ วันนี้มีหลายโชคดีมากสำหรับวันนี้ทั้งที่จอดรถทั้งตั๋วเข้ารับชมเกมนะครับ ส่วนทีมชาติไทยนะครับคือไม่ดีหนึ่งอย่างคือเรา มันไม่ มันไม่เป็นที่นั่ง fix นะทุกคน เพราะฉะนั้นการที่เราจะมาดูอะไรแบบนี้คือแบบถ้าเราเข้ามาช้าที่นั่งเราจะไม่เหลือเลยสำหรับที่นั่งดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ใครอยากจะเข้ามาได้ที่นั่งดีๆนะครับ ก็คือต้องเข้ามาก่อนเกมสักประมาณสามชั่วโมงเลยนะถึงเราจะเลือกที่นั่งได้ทุกที่นั่งนะครับ ที่นั่งคือเต็มหมดแล้วนะทุกคน วันนี้นะครับผมจะมาที่รีวิวที่นั่งของผมในราชมังคลาเหมือนกับทุกๆคลิปที่ผมได้ทำมานะครับ ประสบการณ์ใหม่เหมือนกันทุกคนไม่เคยนั่งดูตรงบันไดนะ ถ้าสมมติที่ต่างประเทศนะครับ เราไม่สามารถนั่งตรงบันไดได้เลย เราจะต้องมีแบบว่าเป็นตั๋วที่เป็นระบุที่นั่งแล้วเราต้องไปนั่งที่นั่งเรานะครับ เราไม่สามารถมานั่งขวางทางเดินได้เลย อยู่กึ่งกลางสนามนะครับเป็นถือว่าเป็นที่นั่งที่วิวดีมากๆ ถึงแม้ราชมังคลาจะมี gap ระหว่างสนามกับเอ่อที่นั่งนะครับ แต่ว่าวิววันนี้ถือว่าโอเคกำลังดีพอเหมาะนะครับ แล้วก็พื้นที่วางขาของผมในวันนี้นะครับ เรียกว่ายืดได้ตามสบายนะครับ ไม่อึดอัดดีที่สุดเท่าที่เคยไปดูฟุตบอลมานะครับ เรียกว่าที่นั่งนี้ วี ไอ พี ที่สุดแล้วที่เคยไปดูมา เพราะว่าเป็นตรงบันไดทางเดินนะครับนี่ครับทางนี้นะครับก็จะเป็นธงทีมชาติไทยนะครับ เรียกว่า stand ฝั่งตรงข้ามของ main stand นะครับ มันจะสวยงามมากนะทุกคนแต่ว่าการที่จะเห็นธงชาติไทยโบกสะบัดนะครับ คือจะเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับ บอกเลยว่าวันนี้นะครับ ทีมชาติไทยนี่มีกองเชียร์มากมาย เรียกว่าวันนี้น่าจะเต็มแน่นอน เพราะว่าตั๋วหายากมากๆ ถึงแม้หาหน้าสนามนี่คือราคายังสูงมากๆนะครับ ก็มารอดูกันว่าบรรยากาศเกมทีมชาติ จะเป็นยังไงนะทุกคน Thailand นี่ครับสำหรับเกาหลีนะแฟนๆเกาหลีก็คือจะนั่งอยู่ตรง corner นั้นนะครับ คือทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยนะทุกคน ตอนนี้นักเตะทั้งสองทีมชาตินะครับ ก็กำลังจะลงมาในสนามนะครับ บรรยากาศตอนนี้คึกคักมากทุกคน ตรงนี้นะครับมีเป็นธงทีมชาติไทยนะทุกคน บอกเลยว่าไม่เคยดูทีมชาติไทยมานานมากๆ แล้วนัดนี้ถือว่าประทับใจมากๆนะครับสำหรับเกมเกมนี้แค่ก่อนเริ่มเกมนะทุกคน เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าบรรยากาศในเกมเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับ บรรยากาศอย่างนี้ไม่เคยเห็นที่ประเทศไทยมาก่อนสำหรับผมนะทุกคน เรานั่งอยู่กับ Thailand Hardcore นะครับ ซึ่งมีกองมีกองเชียร์ร้องเพลงกันกึกก้องมากทุกคนสำหรับที่นั่งฝั่งนี้นะ ทุกคนดูบรรยากาศนี่เริ่มมาได้ไม่ถึงครึ่งนาทีนะครับ โอ้โห บุกยับ โอ้ โอกาสสุดเดี่ยวที่ดีที่สุดแต่ว่าล้ำหน้านะทุกคน นะครับแฟนทีมชาติไทยนะครับก็ยังเชียร์กันอยู่นะครับ ทดเวลาครึ่งเวลาแรกเจ็ดนาทีทุกคน ไม่เคยเห็นคือทดครึ่งแรกเจ็ดนาทีแล้วนักเตะไทยนี่คืออ่อนล้ากันทุกคนเลยนะครับ โอ้ นั่นแหละครับทุกคนครึ่งแรกนะครับก็เป็นตามที่เห็นนะทุกคนทีมชาติไทยตามอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะลงไปดูว่ามีอะไรให้กินมั่งนะครับข้างล่างนะทุกคน เนี่ยครับคนส่วนใหญ่นะครับก็มาซื้อน้ำกันนะครับต่อแถวเป็นระเบียบนะครับแถวยาวมากทุกคน มาซื้อน้ำเปล่านะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะสแกนจ่ายแล้วก็จ่ายเงินสดได้นะครับโดยที่ไม่ต้องมีบัตรหรืออะไรนะครับ ไม่เหมือนครั้งที่แล้วที่เรามาราชมังคลานะอันนี้น่าจะเหมือนข้างนอกนะครับเรียกว่า จ่ายเงินสดได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะออกไปข้างนอกนะครับเหมือนจะต้องปั๊มด้วยว่าเราออกไปแล้วก็จะได้กลับเข้ามานะครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าเป็นยังไงนะทุกคนนะ อ่าได้ครับอันนี้ออกได้เลยถ้าเรามีปั๊มสองปั๊มแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวมาหาอะไรกินข้างหน้านะมีพิซซ่าด้วยนะครับ อันนี้พิซซ่าขายเท่าไหร่ครับ
อ่าตอนนี้จะมีแต่เป็นถาดนะคะ ถาดกลางจะอยู่ที่
ถาดกลาง
สี่ร้อยสามสิบเก้า บาทค่ะ
สามสิบเก้า คือถ้าเราจะกินพิซซ่านะทุกคนก็คือต้องเหมาถาดกลางนะครับแล้วก็ เรียกว่าไก่ก็ต้องไก่บาร์บีคิวร้อยเท่าไหร่ก็ไม่รู้ก็คือต้องเหมาหมดเลยนะครับ
ไก่บาร์บีคิว
นี่ครับที่เขาขายก็มีอย่างเงี้ยถาดกลางนะทุกคนแล้วก็มี snack box ซึ่งผมคิดว่า snack box น่าจะไม่เหลือแล้วนะครับ แล้วปีกไก่บาร์บีคิวร้อยเจ็ดสิบเก้า สงสัยผมอยู่ประเทศไทยนานเกินนะครับรู้สึกว่าพิซซ่าถาดหนึ่งสี่ร้อยกว่าบาทนะครับสี่ร้อยหกสิบกว่าบาทคิดว่าแพงนะทุกคนแต่ว่าพอมาแปลงเป็นเงินปอนด์นะครับสิบปอนด์เท่านั้นนะทุกคนเรียกว่าสิบปอนด์ที่นี่ได้ถาดหนึ่งแต่ว่าสิบปอนด์ที่นู่นได้แค่ชิ้นเดียวนะครับ เรียกว่า เพราะฉะนั้นมันก็ยังถูกอยู่นะ นี่ The Pizza Company ครับเรียกว่าเป็นพิซซ่าที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยแล้วนะทุกคน นี่ครับเอา Hawaiian หนานุ่มครับ
มันมีแต่แป้งบางอ่ะ
อ่าบางกรอบก็ได้ครับ
โอเคค่ะ แล้วอย่างอื่นเพิ่มไหมคะ
Hawaiian ไม่เอาครับ
แป้งบางฮาวาย
จ่ายบัตรได้ไหมครับหรือว่าเงินสดเท่านั้น
มีเงินสดกับสแกนค่ะ
เอาสแกนก็ได้ครับ
สแกนได้เลย
นี่ครับก่อนจะได้พิซซ่าถาดหนึ่งนะทุกคนเรียกว่าข้างในก็เริ่มกลับมาเตะแล้วนะครับ ครึ่งหลังของผมเลยครับก็จะไม่ได้นั่งดูอย่างเดียวนะทุกคนไม่ได้นั่งถ่ายด้วยเพราะฉะนั้นจะได้นั่งกินนะครับ <laughs> นี่ครับครึ่งหลังเริ่มเตะแล้วนะทุกคนแฟนบอลชาวไทยนะครับใครที่ไม่มีที่นั่งครับก็ยืนดูกันนะทุกคนนะ เสียงเชียร์ดังมากตอนนี้ ยิง โอ้ ครึ่งหลังคึกคักมากทุกคนเรียกว่าเข้ามานี่คือเสียงเชียร์ดังมาก นี่ดูแฟนบอลชาวไทย นี่ครับเรานั่งกินพิซซ่าแล้วก็ดูบอล ไม่มีที่ไหนแล้วนอกจากประเทศไทย บริการดีเยี่ยม สองศูนย์ Son Huang Min นะครับ ยิงคมมากทุกคน กับหน้ากับตาเลย นี่ครับครึ่งหลังนะทุกคนถ้าทุกคนเห็นว่าที่นั่งตรงนี้มันโล่งใช่ไหมมันเป็นที่นั่ง วี ไอ พี นะครับมันก็เลยไม่มีคนนะส่วนตรงนั้นที่ทุกคนเห็นว่ามีที่นั่งโล่งๆส่วนใหญ่คือเขาจะไปยืนหลังข้างบนกันนะครับเพราะว่าที่นั่งในราชมังคลาไม่ระบุที่นั่งนะครับเขาก็เลยไปยืนดูกันนะครับได้วิวที่ดีกว่านะทุกคนนะ คือถ้าเห็นที่นั่งโล่งในสนามราชมังคลาไม่ใช่ไม่เต็มนะครับแต่ว่าเขาเลือกที่จะไปยืนหรือว่านั่งอยู่ตรงบันไดกันมากกว่านะครับ เนี่ยครับครึ่งหลังนะครับก็เชียร์กันไม่หยุดอยู่นะฝั่งกองเชียร์ทีมชาติไทยแบบว่าหลังโกเนี่ยฝั่งเนี้ยคือแบบว่าเชียร์ดังมาก ฝั่งรองนะครับก็มีเนี่ย Thailand Hardcore นะครับที่ยังกระโดดโลดเต้นเชียร์อยู่นะครับแล้วก็ฝั่งหลังโกอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็เรียกว่าก็ยังเชียร์กันอยู่นะครับ สี่หมื่นห้าพันที่นั่งนะ
สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบแปด คน
ถือว่าเยอะมากนะทุกคน
ที่เข้ามาร่วมชมเกมในวันนี้ครับ
ซอนสวน Son Huang Min สวนแล้วทุกคน ปาไปสามศูนย์แล้วทุกคน เกาหลีใต้เรียกว่า ได้ทุกรูปแบบ นี่ครับแฟนๆบอลทีมชาติไทยครับหลังจากโดน สามศูนย์ นะก็เรียกว่าเริ่มลุกออกจากสเตเดียมไปกันนะครับเพราะว่ารถจะติดมากๆนะทุกคน ตอนนี้นะครับก็จบไปแล้วนะทุกคนสำหรับเกมทีมชาติไทยกับเกาหลีนะครับแพ้ไปสามประตูต่อศูนย์นะครับก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับสำหรับเกมนี้นะทุกคน ครับขอบคุณต้องขอบคุณพี่ปิ๊กด้วยนะครับสำหรับ ตั๋วฟุตบอลนัดนี้นะไม่งั้นเราไม่ได้มีโอกาสมาได้พาทุกคนได้เข้ามารับชมนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้ต้องรีบออกนะครับเพราะว่าถนนมัน เลนเล็กเนอะทุกคนเนาะถ้าสมมติเราไม่รีบกลับในรถติดมากนะครับ นี่ครับขาออกนะครับก็คนหนาแน่นนะทุกคนนะดีนะที่เราเอารถมาจอดตรงข้างหลังสนามนี้เองนะครับ ทีมชาติไทยยังมีลุ้นอยู่นะครับถ้าสมมติว่าเราไปชนะจีนเราไปชนะเอ่อสิงคโปร์นะทุกคนนะผมไม่รู้เท่าไหร่นะแต่ว่าเรายังมีลุ้นเข้ารอบนะครับ Free bus to หายตี้เหลาอ๋อหายตี้เหลา ไม่ใช่ไม่ใช่วินมอเตอร์ไซค์สามร้อยบาทนะแต่ว่าเป็นหายตี้เหลานะครับสามร้อยนะส่วนรถนะทุกคนคือเขามีรถไปส่งถึงเอ่อเซ็นทรัลเวิลด์เลยนะครับหายตี้เหลานะก็ใครอยากกินหายตี้เหลาต่อนะครับก็มีรถไปส่งเลยนะทุกคนทุกคนรถติดมาก หลังเกมนะครับทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถนะครับ ก็ไม่รู้จะถึงบ้านกี่โมง แต่ต้องชื่นชมเลยว่าการจัดการเขาดีกว่าครั้งก่อนที่ผมมาที่ราชมังคลาล่าสุดนะครับทั้งทุกอย่างเลยนะทั้งการนำเข้าคนเข้าสนามนะครับทั้งหลังเกมนี่คือระบายคนไวมากนะครับเรียกว่าประทับใจไปอีกหนึ่งแบบนะครับครั้งหน้าถ้ามีโอกาสได้มาพาทุกคนมาดูที่ราชมังคลาอีกรอบนะครับก็เดี๋ยวจะมารอดูว่าเออจะเป็นยังไงนะ สำหรับครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าประทับใจแต่ว่าผลสกอร์ก็ไม่ค่อยจะประทับใจเท่าไหร่นะแต่ว่าเราเล่นไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับก็ นั่นแหละทุกคนรอติดตามต่อไปครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ เอ่อเรียกว่ารถไม่น่าได้ขยับคนก็ไม่ได้ขยับนะครับ <laughs> ติดแหงกกลางตรงนี้เลยทุกคน ไปไม่ได้เลย ไม่น่าได้ไปไหนอะทุกคนดูดิ ขนาดมอไซค์ยังไปไม่ได้คนยังเดินไม่ได้เลย สำหรับเอ่อใครที่เป็นคนจัดการการจราจรนะครับถ้าได้ดูคลิปผมนะผมอยากจะแนะนำว่าควรปิดถนน ทั้งก่อนเกมทั้งหลังเกมรอบสนามนะทุกคนเพราะว่าไม่งั้นนะมันระบายคนเดินไม่ได้เพราะว่าส่วนใหญ่คนเขาเดินกันนะครับ อันนี้คือจากต่างประเทศเขาก็ปิดรอบสนามหมดเลยนะทุกคนเพราะว่าถ้าทุกคนไม่ปิดรอบสนามอ่ะ มัน มันติดอย่างเงี้ยแหละทุกคนมันไปไม่ได้ทั้งรถไปไม่ได้ทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปไม่ได้ทั้งคนนะครับ เรียกว่าต้องปิดถนน